ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับ ช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้วนะครับท่านสามารถดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับกับผมมวยหูเมธานะครับช่องทางที่หนึ่งติดตามได้ในเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองติดตามได้ใน Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามติดตามได้ใน YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ติดตามได้ใน Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธาขอฝากไว้นะครับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์กับฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับประจำวัน พุธนะครับที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีหลายคู่นะครับหลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนนี้มีสองคู่นะครับระหว่างทางครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ก็จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือกับทางราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดสนามอาริอันอารีนารับมือกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเอาแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ อ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับจากผมมวยหูเมธากันเลยนะครับคู่แรกจะเป็นด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่สองนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแกร่งจากประเทศอังกฤษนะครับจะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับรับมือนะครับกับทางผู้มาเยือนนะครับก็คือทางนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศสเปนนะครับแต่ด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวสเปนก็คือทางเป๊ปกาดิโอราคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนนะครับก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวอิตาลีก็คือทางคาร์โลอันเชลอตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางเจ้าบ้านนะครับก็คือทางนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นครับมีชนะสามครับเสมอสองล่าสุดเป็นฝ่ายถล่มชนะทางลูตันทาวน์มา ห้าหนึ่ง ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นผลงานครับชนะสี่เสมอไปหนึ่งนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางมายอร์กามา หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลลาลิก้าของประเทศสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับราคา rate ครับเปิดครับในด้านของทางเจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าจะใช้ line up นักเตะครับแผนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปด้านของวันนี้ทางเป๊ปกาดิโอราเฮดโค้ชของทางแมนซิตี้เจ้าบ้านวันนี้ครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สาม นะครับเน้นหน้า สาม ตัวอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูครับของทางแมนซิตี้เจ้าบ้านวันนี้จะบันทางเจ้าเอเดซอนโมราเลสยืนเฝ้าเสาให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสี่ปราการหลังแผง back four ครับวันนี้จะส่งทางรูเบนดีอาร์ตกับทางเจ้ามานูเอลอาคานยี่ครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าไคลวอลเกอร์ดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ายอชโกลกราบิโอนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านทางแมนซิตี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้าเควินเดอบรอยครับดาวเตะทีมชาติเบลเยียมนะครับยืนผสมผสานนะครับเป็นจอมทัพคู่กับทางเบนาโตซินวาครับดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสและทางเจ้าโรดี้ดาวเตะทีมชาติสเปนนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางเจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับวันนี้สามประสานแดนหน้าครับจะส่งทางเจ้าก็ฟิลโฟเดนดาวเตะทีมชาติอังกฤษตัวที่หนึ่งตัวที่สองแจ็คลีนิตดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางจอมานบูคือทางเออร์ลี่ฮาแลนด์ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์นะครับโดยจากการจัดทัพไปด้านของวันนี้ก็ถือว่าเป็นชุด ใหญ่นะครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมแกร่งชาติสเปนนะครับสำหรับการจัดทัพของทางนะครับผู้มาเยือนครับก็คือทางครับคาร์โลอันเชลอตติไอ้นั่นของวันนี้นะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับสี่ สามนะครับหนึ่ง สองนะครับกับการวางหมากของทางเรอัลมาดริดวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะวางเจ้าอังเดลูนินยืนเฝ้าเสาให้ทางเรอัลมาดริดผู้มาเยือนนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าอันโตนิโอโรนิเซอร์นะครับกับทางเจ้านาโซนะครับวันนี้ก็จะรับบทบาทครับเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าดานี่คาบาฮานวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเฟรองมองดี้นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางผู้มาเยือนครับก็คือทางเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้ก็จะส่งในด้านของทางเจ้าครับเฟเรดิโกบันเบเดตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับโทนี่โคสนะครับตัวที่สามครับเอดูอาโดนะครับคามาเจนวิสกานะครับและตัวที่สี่ครับวันนี้นะครับก็คือทางจูดเบลวิงแฮมนะครับหัวใจสำคัญนะครับแดนกลางครับสำหรับทางจูดเบลวิงแฮมนะครับเป็นทีมนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีด้วยครับวันนี้กองหน้าคู่จะมาทางเจ้าโรดิงโก้นะครับและทางเจ้าเวนิซิอุสจูเนียร์ในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับต้องยอมรับว่าเป็นฟุตบอลครับสไตล์เปิดเกมลุกด้วยกันทั้งคู่วันนี้ดูจากการจัดทัพของทางครับเรอัลมาดริดนะครับดูว่าเน้นรับแล้วโต้ครับเน้นแผนกองกลางเป็นพิเศษครับดูว่าให้ความสำคัญกับกองกลางเป็นพิเศษสำหรับทางนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ผมดูว่าวันนี้เนี่ยใช้หน้าสามครับส่วนทางผู้มาเยือนก็คือทางเรอัลมาดริดนั้นใช้ประสบการณ์ครับนักเตะนะครับเน้นกองกลางเป็นพิเศษฟุตบอลคู่นี้ครับผมดูว่านะครับเก้าสิบนาทีนะครับมีสิทธิ์กินกันไม่ลงนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับเพราะว่าในของทางนะครับเจ้าบ้านครับก็คือทางครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ใช้หน้าสามพอหน้าสามเนี่ยแดนกลางก็จะเหลือสามตัวครับส่วนทาง ผู้มาเยือนทางเรอัลมาดริดนะวันนี้ใช้กองกลางห้าตัวครับวันนี้มีหน้าเป้าสองตัวด้วยกันสำหรับทางเรอัลมาดริดนะครับฟุตบอลคู่นี้วัดกันที่แดนกลางครับแต่ดูดูจากการจัดทัพแดนกลางวันนี้นี่ผมดูว่า แดนกลางครับของทางครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มี สาม คนนะครับส่วนทางครับผู้มาเยือนทางเรอัลมาดริดนั้นมี ห้า คน วันนี้กองกลางก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญกับการตัดสินเกมในฟุตบอลคู่นี้นะครับฟุตบอลคู่นี้ผมดูว่า เก้าสิบ นาทีจะกินกันยากนะครับมีสิทธิ์ต่อเวลาสูงนะครับฟุตบอลคู่นี้นะผมเมธานะครับขอชี้ไปทางสายรองประคองเกมก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับวันนี้จะบุกมาครับยันเสมอนะครับกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ประเทศครับอังกฤษได้นะของฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางแมนในด้านของทางครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับวันนี้ผมชอบทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับ เก้าสิบ นาทีนะครับมีสิทธิ์กินกันไม่ลงเพราะนัดแรกเสมอกันมา สามสาม นะครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางเรอัลมาดริดนะครับส่วนคู่ต่อมาครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้เปิดสนามอาดิอันสเตนามันครับรับมือกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลฟุตบอลคู่นี้เสมอกันมา สองสอง ครับราคาเรทเปิดเสมอบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นนี่แข่งในบ้านครับก็ถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับราคาเรทเปิดเสมอเท่านั้น ส่วนตัวนี้ผมชอบทางบาเยิร์นมิวนิกในด้านของคู่ที่สองนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับคู่ที่สามก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์ครับครับระหว่างทางครับโมวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางออสเอเลนฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางโมนะครับและคู่ต่อมาครับ เอส เค บราววันนี้เจอกับทางฮาเคนฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทาง เอส เค บราวกับเป็นด้านของฟุตบอลคู่นี้และอีกหนึ่งคู่เป็นในด้านของฟุตบอลครับสกอตแลนด์นะครับระหว่างทางดันดียูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางกลาสโกว์เรนเจอร์กลาสโกว์ต่อทั้งสองลูกครับวันนี้ผมดูว่าแพงเกินไปวันนี้ลองที่ทางดันดียูไนเต็ดครับกับเป็นด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้ย้ำให้ทราบอีกครั้งครับห้าคู่ครับคู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับให้ลองที่ทางครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับคู่ที่สองราคาเสมอเสมอนะครับระหว่างทางบาเยิร์นกับทางอาร์เซนอลจัดไปที่ทางบาเยิร์นนะครับคู่ที่สามครับฟุตบอลนะครับนอร์เวย์ผมชอบทางโมนะครับและคู่ที่สี่ผมชอบทางเอ็กเคบาร์นะครับและคู่ที่ห้าผมชอบบอลลองดันดียูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธานะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ